สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ ก็จะมีเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็น Wildtrak ขับ 4 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบ 10 สปีดเลย ราคาจัดจำหน่ายของเขานะคะ อยู่ที่ 1,314,000นะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสีพิเศษค่ะ สีขาวมุกนะ เดี๋ยววันนี้น้องพลอยจะพามาดูรอบๆตัวรถนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูที่ทางด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับทางด้านหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นกระจังแบบ Raptor นะคะ แล้วก็ตัวอักษร Ford FORD ค่ะ อันนี้ลูกค้านะคะ เลือกเป็นสีขาวตัดสีดำนะคะก็นี่เลย ทั้งคันนี้ก็จะเป็นเหมือนขาวตัดดำนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ3ดวงที่กระจังหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวกระจังนะคะ ตัวคำว่า Ford นะคะ ก็จะค่อนข้างมีมิตินะคะ จะนูนมากขึ้นมามากกว่ากระจังนะคะ ก็ทำให้สวยงามโดดเด่นมากขึ้นนั่นเอง มาดูที่ทางตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของครอบไฟเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ก็จะช่วยนะคะทำให้กระจังนะคะ ดูเป็นโครงนะคะ เหมือนลากยาวมาถึงตรงนี้นะคะทำให้ด้านหน้าบึกบึนมากขึ้น ส่วนตัวไฟข้างในนะคะ จะเป็นไฟเดิมๆนะคะ ที่เราเรียกว่าไฟ Matrix LED นะคะ คือไฟเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ตัว C แบบนี้ค่ะ สำหรับเจ้าขับ 4 นะคะ ตัวท็อปคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับกล้อง 360 รอบคันด้วยนะคะ ทางด้านหน้าค่ะ ก็จะอยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดตรงนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ แค่กล้องหน้านะคะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ2ชิ้นที่มาจาก ห่วงลากจูงนะคะ จะเชื่อมกับแชสซีเลยค่ะ มาดูที่ทางด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ อันนี้เราได้ติดคิ้วล้อนะคะ ที่มีขนาด 6 นิ้วนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบเรียบนะคะ หรือว่าแบบมีหมุดค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ มาดูที่ตัวแม็กยางนะคะสำหรับแม็กยางนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่เลย ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะแม็กนะคะ ก็จะเป็นขอบ 18 ค่ะ ขนาดยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ 255 นะคะทับ65 ค่ะ เป็นขอบ 18 ค่ะ ส่วนตัวแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็ระบายลมได้จริงนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ที่บอกว่าเป็น Bi-Turbo นะคะ หรือว่าเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ให้กำลังแรงมานะคะ ถึง 210 นะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยค่ะ นี่เลย หูกระจกข้างนะคะ ก็จะมีกล้องข้างๆนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัว blind spot นะคะ ส่วนมือเปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ central lock นะคะ สามารถ tap ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถนะคะ หรือว่าสอดมือเพื่อปลดล็อกรถได้นั่นเองค่ะ จะติดเบ้ารองมือเปิดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดค่ะ ส่วนทางด้านบนตัวเราหลังคาอันนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานมาให้นะคะ ก็สำหรับความพิเศษของรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมีราวหลังคาค่ะ แล้วก็จะมี sport bar อันนี้เลย ก็จะให้ความแข็งแรงทนทานมากนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะ slope นะคะ คือลู่ลมได้ดีมากนะคะ ที่ติดอีกชิ้นหนึ่งก็จะมีในส่วนของนี่เลยฝาถังน้ำมันค่ะ สำหรับตัวกระบะท้ายนะคะ ก็จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันนะคะสำหรับทางด้านท้ายนะคะ ตัวไฟค่ะ ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ก็จะมีตัวจับสัญญาณตัว blind spot นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราได้มีการติดครอบเพิ่มเติมนะคะ ก็ทำให้เห็นไฟค่ะ ตัวโครงชัดเจนสวยยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่เลย ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีอะคริลิกนะคะ ที่บอกว่าเป็นรุ่นขับสีนะคะ แล้วก็อะคริลิกทางด้านนี้นะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นรุ่นของเจ้า Wildtrak นั่นเองค่ะ มีกล้อง 360 องศานะคะนี่ก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้ กล้องข้างหลังอยู่ใต้โลโก้คำว่า Ford นะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ นี่เลย สำหรับฝาท้ายของ Wildtrak นะคะ ก็จะมีความพิเศษนะคะ คือเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ฝาท้ายนะคะมีน้ำหนักเบานะคะ ก็จะมีตัวโช้คนะคะ ที่เข้ามาช่วยซับน้ำหนักนะคะ ความแข็งแรงทนทานนะคะ คือยังเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเจ้าโช้คตัวนี้นั่นเองค่ะ ที่มาช่วยซับน้ำหนัก ตัว liner นะคะ ก็จะเป็น liner แบบเรียบนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีในจุดของที่เสียบปลั๊กนะคะ มาให้2จุดค่ะ ที่ไหนอ่ะ นี่ค่ะ จะมีเป็นปลั๊กสามตานะคะ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยพาไปดูข้างในตัวรถนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ ของเจ้า Wildtrak นะคะ ไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรนะคะ ก็จะเดินด้ายเป็นสีอย่างนี้มาให้นะคะ สวยๆเลยทางแถว2นะคะ ก็มีความกว้างขวางมากนะคะ จะมีแอร์นะคะ ที่แถว2มาให้ด้วยนะคะ มีที่เสียบ Type A Type C ค่ะ แล้วก็เป็นปลั๊ก3ตามาให้เลย นี่ค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะ ก็จะมีจุดยึดคาร์ซีทนะคะให้ด้วย มาดูที่ทางแถวหน้ากันบ้างนะคะ มาดูที่ทางห้องโดยสารแถวหน้ากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับตัวปรับเบาะค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปรับไฟต่างๆนะคะ ก็จะมีกดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าค่ะ ก็จะใช้วิธีการหมุนเอานะคะ ตรงนี้เป็นลดแสงเพิ่มแสงนะคะ ที่จอกลางกับจอหลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ส่วนการสตาร์ทรถของคันนี้นะคะ ก็จะเป็น push start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถได้เลย ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับเลื่อนลงเลื่อนขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลยนะคะ ก็ปุ่มทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปรับจอทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control นะคะ ก็เป็นการปรับการขับขี่นะคะ อันนี้เป็นแบบ Stop and Go ด้วยค่ะ อันนี้ก็ ถ้าคันหน้านะคะชะลอคันเราชะลอคันหน้าหยุดคันเราหยุดคันหน้าไปคันเราไปนั่นเองค่ะ ตัวจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีขนาดถึง 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ตัวจอกลางนะคะ ก็จะมีขนาด 12 นิ้วนะคะ เป็นทัชสกรีนสีค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยโดยไม่ต้องเสียบสายนะคะ ก็เปิด map ในโทรศัพท์นะคะ ตัว map ขึ้นจอได้เลย มีที่ชาร์จ Wireless Charger นะคะ ที่เสียบ Type A Type C นะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะแบบ 10 สปีด เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มปรับ 2 High 4 High 4 Low นะคะ หรือว่าการขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนั่นเองค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะ กด off road นะคะ แล้วก็ปิดเสียงเซ็นเซอร์ แล้วก็กันลื่นไถลนั่นเองค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Wildtrak คันนี้ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0838958402 ค่ะ หรือว่าจะเป็น add LINE ID นะคะที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย